ลมหนาวมาแล้ว แต่ใบเพิ่งจะเป็นชุดที่สาม สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ตอนนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาครับ กับสภาพอากาศ หนาวเย็นครับ ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาประมาณนี้ครับ เย็นนะครับ ตอนเช้า แต่ทุเรียน เพิ่งจะ ใบชุดที่สามเพิ่งจะเพตลาดนิดหน่อย ตัวปลายยังเป็นใน หางปลาตะเพียนอยู่เลยนะครับ จะทันลมหนาวไหมเนี่ย เราไม่ได้มีสารกระตุ้นอะไร อากาศเย็นสบายครับวันนี้เย็นนะครับถือว่าเย็นเลยอาทิตย์สามองศายี่สิบสี่องศาเนี่ย สบายสบายเลยครับ ยอดทั้ง ออกอยู่นะครับ สำหรับต้นพระเอกนะครับ ออกไม่หยุดเลย ทันลมหนาวไหมเนี่ย ลมหนาวมาแล้ว สิบสี่ปี สิบสี่ปีสิบห้าปีครับ ตอนนี้ ตัดแขนงไปเมื่อ เกือบเดือนนึงครับ ลมหนาวมาแล้วทุเรียนยังมี ใบอ่อน ใบสวย ใบเป็นลอนดีครับ ใบเป็นลอนเป็นคลื่นนี้ครับ จัดว่าแจ่มนะครับใบเป็นลอนเป็นคลื่นเนี่ย แสดงว่าการสะสมอาหารดีนะครับ ช่วงนี้งดให้น้ำเลยครับ แต่ฝนไม่ตกมาสามวันแล้วครับ ฝนไม่ตกมาสามวันแล้วแดดแรงช่วงกลางวันนะครับ แสดงว่าน้ำค้างแรงนะครับเนี่ย เปียกเลยฮะน้ำค้างแรง หนาวนะครับนี่ ถือว่าอากาศ เย็นสบายเลยครับ อยากขับรถเที่ยวเขาใหญ่แล้วครับ แถวจันทบุรีก็ทำทงทำศาลอะไรแล้วครับ เราไม่ทำ ปล่อยธรรมชาติ แมลงกัดกินนะ ต้นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย ต้นนี้ใบอ่อนทั้งต้นนะครับ แต่ยอดอ่อนทั้งต้นเลย ต้นนี้กะจะให้เป็นลูกปีแรกครับ สวยงาม ปลูกทุเรียนแล้ว แตกยอดนี่ครับ ดีใจครับ น้ำดำ น้ำดำหนึ่งปี ได้แค่นี้นะครับ แต่ก็โอเคครับ ผ่านการ เนี่ย โรค ราศีชมพูเนี่ย ก็กินเนี่ย เป็นแผลแตกแล้วก็ เป็นสีรอบๆแผล สามปี นี่ก็สามปี โอเคครับผมคลิปนี้พอจบแค่นี้นะครับ บอกให้รู้ว่า ลมหนาวมาแล้ว คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ